กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีทุกคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ ดิฉันนางสาวอุไรวรรณคำศรีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/15เลขที่ 12 ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาเฉลยข้อสอบ onet ปี 51 ในเรื่องของสถิติ ซึ่งประกอบไปด้วยข้อ 35 ข้อ 36 และข้อ 38 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 35 กันเลยนะคะ ข้อ 35 โจทย์กำหนดให้ว่า ในการทดสอบความถนัดของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง มีตารางแจกแจงความถี่ของผลการสอบดังนี้ ซึ่งในตารางแจกแจงความถี่โจทย์กำหนดช่วงคะแนนและความถี่มาให้ค่ะ ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบเท่ากับ 11 แล้วนักเรียนที่สอบได้ในคะแนนช่วง 5 ถึง 14 คะแนน มีจำนวนคิดเป็นร้อยละของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ซึ่งการที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้นะคะ เราจะใช้ความรู้ในเรื่องของตารางแจกแจงความถี่เข้ามาช่วยในการหาคำตอบค่ะ ซึ่ง ดิฉันนะคะเลือกที่จะพิจารณาจากค่า xi หรือค่าจุดกึ่งกลางชั้น ค่า di และค่า fidi ในการ หาคำตอบค่ะ เรามาเริ่มกันที่การพิจารณาตารางแจกแจงความถี่นะคะ สิ่งแรกที่เราจะหาเมื่อเราเห็นตารางแจกแจงความถี่ก็คือ จุดกึ่งกลางชั้นค่ะ จุดกึ่งกลางชั้นเนี่ย เราจะ หาได้จาก ขอบบน บวก ขอบล่าง หารด้วย 2 เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยสูตรนี้กันเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งเราจะมายกตัวอย่างที่อันตรภาคชั้นที่ 1 ค่ะ อันตรภาคชั้นที่ 1 ขอบบนคือ 4 ขอบล่างคือ 0 ใช่ไหมคะ ถ้าเรามาแทนในสูตรขอบบนคือ 4 4 บวก 0 หารด้วย 2 ได้ 2 แสดงว่าจุดกึ่งกลางชั้นของอันตรภาคชั้นแรกคือ 2 มันจะมีวิธีการคิดลัดง่ายๆอยู่ค่ะ ถ้าหากเราจะหาจุดกึ่งกลางชั้นของชั้นอันตรภาคชั้นถัดไป เราจะมาหาความกว้างของอันตรภาคชั้นค่ะ ซึ่งเราจะ สามารถนับนิ้วได้เลยง่ายๆนะคะ อย่างเช่น0ถึง4เนี่ยมันเป็นจำนวนเลขที่ห่างกันไม่ค่อยมากใช่ไหมคะ เราสามารถใช้นิ้วนับได้ ก็คือ 0 1 2 3 4 แสดงว่า แต่ละชั้นแต่ละอันตรภาคชั้นเนี่ยจะมีความกว้างชั้นเท่ากับ 5มีค่า i เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ ฉะนั้นเราจะมาพิจารณาที่ จุดกึ่งกลางชั้นต่อไปนะคะ คืออนุภาคชั้นที่2เราจะได้ว่าอนุภาคความจุดกึ่งกลางอนุภาคชั้นที่2เนี่ยก็คือ2บวกไปอีก5มีค่าเท่ากับ7ใช่ไหมคะ ต่อไปอนุภาคชั้นที่3คือ7บวกอีก5มีค่าเท่ากับ12อนุภาคชั้นที่3มีจุดกึ่งกลางชั้นเท่ากับ12อนุภาคชั้นที่4จุดกึ่งกลางชั้นคือ12บวก5เท่ากับ17นั่นเองค่ะ จากนั้นเมื่อเราได้ จุดกึ่งกลางชั้นมาแล้วนะคะ เราจะมาพิจารณากำหนดค่า a นั่นเองค่ะ โดยการกำหนดค่า a นะคะ เราจะมาพิจารณาที่ความถี่ค่ะ คืออันธภาคไหนที่มีความถี่เยอะที่สุด จุดกึ่งกลางชั้นของอันธภาคชั้นนั้นจะมีค่าเป็น a ค่ะ ซึ่งมาดูที่ค่าความถี่ของตารางแจกแจงความถี่ที่เราให้มานะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า 7 เนี่ย มีค่าความถี่สูงที่สุด แน่นอนว่าค่า x เราไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่เรารู้อยู่ตอนนี้ก็คือ 7 เป็นค่าความถี่ที่มากที่สุด เท่าที่ เราจะสามารถสังเกตได้ค่ะ ก็คือเราจะกำหนดให้จุดกึ่งกลางชั้นของอนุภาคชั้นที่ 4 มีค่าเป็น a a เราจะมีค่าเท่ากับ 17 นั่นเองค่ะ จากนั้นเราจะมาหาค่าของ di กันนะคะ ค่าของ di เราจะ พิจารณาจากสูตรค่ะ คือ di เท่ากับ xi ขออภัยค่ะ di เท่ากับ xi คือจุดกึ่งกลางชั้นของแต่ละชั้น ลบด้วย a ส่วนด้วย i เราจะมายกตัวอย่างที่อันตภาคชั้นที่ 1 นะคะ อันตภาคชั้นที่ 1 มีค่า x xi เท่ากับ 2 ค่า a เท่ากับ 17 หารด้วยค่า i คือ หารด้วย เป็น2ลบ17 หารด้วยค่า i คือ 5 ใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับลบ15ส่วน 5 มีค่าเท่ากับลบ3ถูกต้องไหมคะ ซึ่ง di มีค่าเท่ากับลบ3จากนั้นให้เราคำนวณค่า di ของอนุภาคชั้นถัดไปได้เลยค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ2ลบ1 0 ตามลำดับค่ะ ต่อช่องต่อไปคือ FIDI FIDI ตรงตัวนะคะ คือได้มาจากการคูณค่าความถี่กับค่า di อนุภาคชั้นที่ 1 คือ 4 คูณกับลบ3ได้มาเป็นลบ2อนุภาคชั้นที่ 2 5 คูณกับลบ2ได้เป็นลบ10อนุภาคชั้นที่ 3 x คูณกับลบ1เท่ากับลบ x อนุภาคชั้นที่ 4 7 คูณ 0 มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ ถ้าเราสังเกตโจทย์ข้อนี้ดีๆนะคะ โจทย์ข้อนี้จะไม่ได้กำหนดจำนวนนักเรียนทั้งหมดมาให้ แต่ว่าเราสามารถคำนวณหาจำนวนนักเรียนได้ทั้งหมดจากตารางจากช่องของความถี่ค่ะ คือถ้าความถี่ทั้งหมด หรือซิกมา fi เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ n นั่นเองค่ะ เราจะได้ว่าซิกมา fi เท่ากับ 4 บวก 5 บวก x บวก 7 4 บวก 5 บวก x บวก 7 มีค่าเท่ากับ 16 บวก x ค่าต่อไปที่เราจะหานะคะก็คือค่าซิกมา fi ซิกมา fidi เราหา fidi ของแต่ละอันตภาคชั้นมาแล้ว เราได้ค่าเท่ากับลบ2ลบ10ลบ x 0เราจะจับมันมาบวกกันทั้งหมด เราจะได้เป็นลบ12ลบ10ลบ x บวก0มีค่าเท่ากับลบ22ลบ x ค่ะ จากการพิจารณาจากตารางแจกแจงความถี่ทั้งหมดนี้นะแล้วนะคะ เราก็จะพบว่ามันก็จะมีข้อมูลที่เพียงพอสำหรับการนำไปหาคำตอบของข้อนี้แล้วค่ะ โดยที่เราจะมาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สิ่งต่อไปกันนะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบเท่ากับ 11 ดังนั้นสิ่งต่อไปที่เราจะพิจารณาก็คือพิจารณา x bar นั่นเองค่ะ เนื่องจากเราเลือกใช้ xidi fidi ดังนั้นเราจะพิจารณา x bar เท่ากับ a บวก i คูณซิกมา fidi ส่วนด้วยซิกมา fi ค่ะ แทนค่าลงไปนะคะ เราจากตารางแจกแจงความถี่จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ x bar เท่ากับ 12 a มีค่าเท่ากับลบ7ขออภัยค่ะ a มีค่าเท่ากับ 17 i มีค่าเท่ากับ5ซิกมา fidi หามาแล้วเราได้ค่าเท่ากับลบ22ลบ x ซิกมา fi มีค่าเท่ากับ 16 บวก x จากนั้นย้ายข้างค่ะ ย้ายข้างแล้วก็หาคำตอบของสมการนี้นะคะ ก็คือย้าย 17 ไปลบกับ 11 จะได้เป็น 11 ลบ 17 จากนั้นจะเหลือ 16 บวก x ให้ย้าย 16 บวก x จากหารย้ายขึ้นไปคูณจะเป็น 11 ลบ 17 คูณ 66 บวก x เท่ากับลบ110ลบ 5x ค่ะ 11 ลบ 17 มีค่าเท่ากับลบ6ลบ6คูณแจกแจงเข้าไปจะได้เป็นลบ 6x ลบ 96 เท่ากับลบ110ลบ 5x ย้ายตัวแปรเดียวกันย้ายฝั่งไปหากันจะได้เป็น x ลบ110ลบ96 x มีค่าเท่ากับ 14 นั่นเองค่ะ x อยู่ในตารางที่โจทย์ มีอยู่ในตารางที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ เราจะรู้ได้โดยปริยายว่า x ของเราเนี่ย มีค่าเท่ากับ 14 นั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะ คือว่า ช่อง sigma fi เนี่ยเราจะสามารถหาจำนวนของ n ทั้งหมดได้ ดังนั้น sigma fi มีค่าเท่ากับ 16 บวก x 16 บวก 14 เท่ากับ 30 นั่นเองค่ะ จากนั้นเรามาดูสิ่งที่โจทย์ให้หากันนะคะ นั่นก็คือ นักเรียนที่สอบได้คะแนนในช่วง 15-14 คะแนน จะมีจำนวนคิดเป็นร้อยละของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ก็คือโจทย์ให้หาร้อยละของนักเรียนในช่วง 15-14 คะแนนว่าคิดเป็นร้อยละของนักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เรามาดูที่ตารางกันนะคะ ก็คือ ช่วงที่โจทย์ให้ พิจารณาก็คือช่วงที่ 5 ถึง 14 ดังนั้น n ในระหว่างช่วง 5 ถึง 14 จะได้เป็น 5 บวก x 5 บวก x มีค่าเท่ากับ 5 บวก 14 เท่ากับ 19 จากนั้นใช้หลักการคิดร้อยละทั่วไปเลยค่ะนำมาคิดก็คือ n ในช่วง 5 ถึง 14 ส่วนด้วย n ทั้งหมดคูณ 100 แทนค่าลงไป n ในช่วง 5 ถึง 14 มีค่าเท่ากับ 19 n ทั้งหมดมีค่าเท่ากับ 30 คูณกับ 100 ตัด ไปได้เป็น 19 คูณ 10 หารด้วย 3 จะได้ว่าร้อยละของนักเรียนช่วง 5 ถึง 14 คะแนนเนี่ย คิดเป็นร้อยละ 63.33 ของนักเรียนทั้งหมดเลยค่ะ ไปดูที่ช้อยกันนะคะ ก็คือตอบข้อ 3 นั่นเองค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ เราจะมาต่อที่ข้อสอบ onet ปี 51 ข้อที่ 36 โจทย์กำหนดให้ว่ากำหนดแผนภาพต้นใบของข้อมูลชุดที่ 1 ดังนี้สำหรับข้อมูลชุดนี้ข้อใดเป็นจริง ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาสังเกตที่แผนภาพต้นใบของข้อมูลชนิดนี้นะคะ ของข้อมูลนี้เราจะพบว่า 375 เนี่ยยังเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้เรียง ซึ่งก็มีข้อมูลที่ยังไม่ได้เรียงอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำเป็นอันดับแรกก็คือการจัดเรียงข้อมูลค่ะ โดยไล่จากน้อยไปมากนั่นเองค่ะ จาก 375 ไล่ใหม่เป็น 357 จาก 643 ไล่ใหม่เป็น 346 จาก 0212 ไล่ใหม่เป็น 0122 จาก 01 ไล่ใหม่เป็น 01 นั่นเองค่ะ สังเกตจากช้อยนะคะ เราต้องมาไล่พิจารณาค่าแต่ละตัวว่าอันไหนมีค่าน้อยกว่าหรือมากกว่าอันไหนบ้าง ดังนั้นเราจะเริ่มจากการหาค่ากลางของข้อมูลที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดนั่นก็คือ ฐานนิยมค่ะ ฐานนิยมเป็นข้อมูลที่มีการซ้ำมากที่สุด ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากแผนภาพต้นใบนี้เลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าชุดข้อมูลที่มีการซ้ำมากที่สุดก็คือ 22 นั่นเองค่ะ ดังนั้นฐานนิยมของข้อนี้เท่ากับ 22 จากนั้นเราจะมาหามัธยฐานกันค่ะ จะรู้มัธยฐานได้เราต้องรู้ตำแหน่งค่าของค่ามัธยฐานจาก n บวก1ส่วน2ซึ่งค่า n ของเราเนี่ยได้มาจากชุดข้อมูลคือ 12 12บวก1ส่วน2เท่ากับ13ส่วน2เท่ากับ 6.5 จากนั้นให้เรามาพิจารณาหาค่ามัธยฐานโดยการดูว่า x 6และ x 7เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่จากการดูแผนภาพต้นใบนะคะ x 6 x 7ของเราคือ 16 กับ 20 ดังนั้นค่ามัธยฐานมีค่าเท่ากับ 16 บวก 20 ส่วนด้วย 2 มีค่าเท่ากับ 36 ส่วน 2 มีค่าเท่ากับ 18 นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ามัธยฐานที่เราได้มีค่าเท่ากับ 18 ค่ะ จากนั้นให้เราไปพิจารณาที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ ซึ่งโจทย์เนี่ยมีการกำหนดชุดข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาสามารถมาคิดค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากx bar เท่ากับ ซิกมา xi ส่วน n ได้เลย จะได้ว่าซิกมา ขออภัยค่ะ จะได้ว่า x bar มีค่าเท่ากับ3บวก5บวก7บวก13บวก14บวก16บวก20บวก21บวก22บวก22บวก30บวก31ทั้งหมดส่วนด้วย12ได้เลยค่ะ จะได้ว่า x bar มีค่าเท่ากับ20ขออภัยค่ะ x bar มีค่าเท่ากับ200ส่วน4ส่วนด้วย12มีค่าเท่ากับ17เราหาค่ากลางของข้อมูลมาแล้ว เราก็นำมาเปรียบเทียบกันค่ะว่าค่าไหนมีค่าน้อยกว่าหรือมากกว่ากัน เราจะได้ว่าฐานนิยมเนี่ยมีค่าเท่ากับ22ขออภัยค่ะ มัธยฐานมีค่าเท่ากับ18 x bar มีค่าเท่ากับ17จะได้ว่า มัธยฐานมีค่ามากกว่า x bar แต่มีค่าน้อยกว่าฐานนิยม ซึ่งตอบช้อยที่4นั่นเองค่ะสำหรับข้อต่อไปนะคะ คือข้อที่38เป็นข้ออีกข้อหนึ่งในเรื่องของสถิติเหมือนกันค่ะ ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ 24 ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ มีการส่งรายชื่อนักกีฬาจากประเทศไทย 379 คน มีอายุเฉลี่ย 22 ปี ถ้ามีการถอนตัวนักกีฬาไทยออก 4 คน ซึ่งมีอายุ 24 25 25 และ 27 ปี จะมีการเพิ่มนักกีฬาไทย ขออภัยค่ะ และมีการเพิ่มนักกีฬาไทยอีก 5 คน ซึ่งมีอายุเฉลี่ย 17 ปีแล้ว อายุเฉลี่ยของนักกีฬาจากประเทศไทยจะเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ จากโจทย์นะคะ ถ้าเราอ่านแล้วเราเข้าใจในแป๊บเดียวเราจะรู้เลยว่าใช้หลักการพิจารณา x bar เข้ามาหาคำตอบอย่างเดียวเลยค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ เราจะมาเริ่มพิจารณาที่ x bar เมื่อนักกีฬามีจำนวน 379 คนค่ะ จาก x bar 379 มีค่าเท่ากับซิกมา x x ก็คือผลรวมอายุของนักกีฬาทั้ง 379 คน ส่วนด้วยจำนวนนักกีฬาคือ 379 จะได้ว่าซิกมา x 37 379 มีค่าเท่ากับ 22 คูณ 3 379 ซิกมา x 379 379 มีค่าเท่ากับ 8,338 นั่นเองค่ะ แสดงว่าในนักกีฬาทั้งสิ้น 379 คนเนี่ย มีโดยที่ยังไม่มีการเปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้าเนี่ย มีผลรวมอายุทั้งสิ้นคือ 8,338 ปีค่ะ จากนั้นให้เรามาที่การพิจารณาการถอนตัวของนักกีฬาไทยออก 4 คน ซึ่งใน 4 คนนี้มีอายุ 24 25 25 และ 27 ปีค่ะ ซึ่งในการถอนออกจากของถอนออกของ 4 คนนี้ก็จะอยู่ในถอนออกจาก 379 คน เราจะได้ว่าซิกมา x ที่ถอนเนี่ยมีค่า x ถอนจะมีค่าเท่ากับ 303 ขออภัยค่ะ 8,338 ลบ วงเล็บ 24 บวก 25 บวก 25 บวก 27 มีค่าเท่ากับ 8,338 ลบ 101 เท่ากับ 8,237 นั่นก็คือ x bar ของนักกีฬา3 x bar ของนักกีฬา 375 คน มีค่าเท่ากับ 8,237 นั่นเองค่ะ จากนั้นให้เรามาพิจารณาการเพิ่มเข้า3เพิ่มเข้า 5 คน ซึ่ง 5 คนนี้มีอายุเฉลี่ยเพียง 20 ขออภัยค่ะ มีอายุเฉลี่ยเพียง 17 ปี ดังนั้นเราจะพิจารณาที่ x bar เข้าเท่ากับซิกมา x เข้าส่วนด้วย n เข้า จะได้ซิกมา x เข้าคือ 17 ขออภัยค่ะ จะได้ x bar เข้าเท่ากับ 17 ซิกมา x เข้า ยังไม่ได้ n เข้ามีค่าเท่ากับ 5 ดังนั้นซิกมา x เข้ามีค่าเท่ากับ 17 คูณ 5 เท่ากับ 85 ค่ะ ซึ่งดำเนินมาถึงตอนที่เพิ่มเข้า 5 คนแล้วนะคะ ก็แสดงว่าจะไม่มีการถอนเข้าถอนออกอีก ดังนั้นเราจะมาพิจารณาที่ x ซิกมา x จริงกันเลยค่ะ จะได้ว่าซิกมา x จริงมีค่าเท่ากับซิกมา x ถอนบวกซิกมา x เข้า จะมีค่าเท่ากับ 8,237 บวก 85 มีค่าเท่ากับ 8,322 นั่นเองค่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการหานะคะ คืออายุเฉลี่ยของนักกีฬาจากประเทศไทยจะเท่ากับข้อใด นั่นก็คือหาค่าของ x bar นักกีฬาจริง เราจะพิจารณาจาก x bar จริงมีค่าเท่ากับ ซิกมา x จริงส่วนด้วย n จริง มาแทนค่ากันค่ะซิกมา x จริงเราหามาแล้วเมื่อกี้คือ 8,322 แทนค่าลงไปนะคะ จากนั้นพิจารณาที่ n จริงค่ะ เราอย่าลืมนะคะว่าตอนแรกอะเรามีนักกีฬาอยู่ทั้งสิ้น 379 คน เราถอนนักกีฬาออก 4 คน แล้วเราเพิ่มนักกีฬามา 5 คน เมื่อมาคำนวณแล้วเนี่ย เราจะได้ x bar จริงเท่ากับ 21.9 ปี ดังนั้นอายุเฉลี่ยของนักกีฬาประเทศไทยเนี่ย คือ 21.9 ปีค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอการเฉลยข้อสอบ onet ปี 51 ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคน อ่านหนังสือด้วยความเข้าใจแล้วก็พยายามฝึกฝนแล้วก็หัดทำข้อสอบให้มากขึ้นนะคะ ในภายภาคหน้าเราสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยเราในการทำข้อสอบได้อีกเยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ